ทุกคน Vlog ขิงข่าวันนี้นะส่งตรงจากเมือง Bristol นะฮะยังไม่รู้เลยนะคะว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะยังไม่มีพาดหัว ยังไม่มีชื่อคลิป ยังไม่รู้ว่าถ่ายทำไมเลย แต่ตามสไตล์ของ Vlog ขิงข่า อยากถ่ายก็ถ่าย อยากหยุดก็หยุด รู้ใช่ไหมว่าไม่ได้ตัดอะไรเลย ไม่ได้ตัดต่อเยอะก็คือหมายถึงว่าแบบเอาเอาที่ถ่ายอะมาเชื่อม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 แล้วก็อัพแค่นั้นเองนะคะเอ่อจะบอกนิดนึงว่าเอ่อตอนนี้อากาศค่อนข้างดี ให้ดูเลย ให้มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะเมื่อวานเนี่ยมาถึงที่นี่เพราะว่าจะต้องเอ่อมาทานข้าวกับนักเรียน นักเรียนมาเรียนที่นี่ที่มหาวิทยาลัยนะคะเอ่อ Bristol นะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ดังทีเดียวนะเขาว่ากันว่าถามว่าเชื่อเลยไหมก็ ก็เชื่อนักเรียนนะคะเป็นมหาวิทยาลัยดัง ยังไม่ได้หาข้อมูลเองด้วยนะคะแนะนำนิดนึงว่าไปลอง Google เพิ่มเติมนะคะอย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่ฉันพูดตอนเนี้ยพี่เผาจอดรถอยู่นะ ต้องบอกเลยว่าแบบเวลามาในเมืองที่มันเป็นเมืองใหญ่แบบเนี้ยที่จอดรถเนี่ยเป็นปัญหาสุดๆสุดๆพี่เนี่ยเคยมา Bristol ประมาณสองครั้งแล้วนะก็เป็นเมืองที่ชอบบอกเลยว่าถ้าถ้าไม่ลอนดอนเนี่ยก็ Bristol นะพูดเลยเพราะว่าชอบนะฮะมีความน่ารักหรือเดินเล่นในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะที่จอดรถนิดนึงนะฮะให้หลัวออกมาแล้วแบบเฮ้ยเขาไปไหนนะให้คิดถึงเรานิดนึงนะฮะต้องห่างห่างกับหลัวบ้างห่างกันสักประมาณแบบสามนาทีขอหนีมามีพื้นที่แบบปลอดภัยของตัวเองนิดนึงอยู่ด้วยกันบางทีมันก็อยู่ด้วยกันเรื่อยๆก็ก็เบื่อหมายถึงว่าเขาว่าเบื่อเรานะฮะเราไม่ได้เบื่อเขาแต่รู้สึกว่าเขาน่าจะเบื่อเราอู้ทุกคนอ่าน่ารักนี่เป็นอาทิตย์ที่อากาศโคตรที่จะเปลี่ยนแปลงเลย แบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนไปไม่ถูกเลยพูดตรงอ่ะนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเอ่อดูบรรยากาศเอ่ออีกรอบ <laughs> พูดแล้วก็พูดติดขัดแล้วไม่ตัดด้วยนะฮะเราอีกรอบให้ตัวเองเลยนะห้าสี่สามสองเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะบรรยากาศในเมือง Bristol นะฮะจะเป็นยังไงวันนี้ตามลูกกอล์ฟมาค่ะไปค่ะ Hello.
Hello.
Can you tell me a little bit about this city?
Uh, well, it's Bristol. It's um,
I don't have time to Google, you know.
yeah, yeah. It's uh, it's kind of a city that's built around docks.
Mm-hmm.
It has
What is a dock?
where a ship can come in, um, you know, and unload.
Mm, mm. Ooh,
Um,
okay.
it's a city with a controversial history
Mm-hmm.
because it's associated with slavery, but it's now actually a very progressive city.
Mm-hmm. Okay.
เนี่ย ฟังพี่พอลแล้วเป็นไงบ้าง ได้ความรู้ไหมลองกลับไปกรอ รู้เลยว่าถ้าเกิดว่าใช้คำว่ากรออุ๊เดี๋ยวนะฮะข้ามถนนแป๊บนึง ใช้คำว่ากรอ ก็คือเป็นสาว Gen Y นะฮะจริงๆฟังออกแค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะนะฮะเมื่อกี้ใครที่ฟังออกก็ลองช่วยกันนิดหนึ่งนะฮะในใน ชาว vlog ขิงข่าของเรานะฮะกลุ่มแฟนคลับ เนืองแน่น นับ สิบ หน่วย น่าจะ ยี่สิบ คนนะที่เป็นแฟนคลับเนืองแน่น ก็ใครเก่งๆก็ช่วยกันนะฮะลองดูว่าเมื่อกี้พี่พอพูดว่าอะไรนะฮะที่ใน vlog ขิงข่าเราคุยกันแล้วว่ามันขิงข่ามากขี้เกียจจะแบบว่าทำทรงทำซับนะฮะบางทีก็ตั้งใจแกล้งๆด้วยให้แบบอ่ะอยากให้ลอง struggle บ้าง ถ้าต้องฟังภาษาอังกฤษล้วน นะฮะลอง struggle ดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะเอาล่ะ ตัดภาพตัดภาพ นี่ อุ้ยยังไม่ตัดลืมสลับกล้อง นี่ อากาศอากาศ อ๋อหอ โอเค หยุดถ่ายก่อนเจอเพื่อนแล้ว นี่ อ่ะ เมื่อกี้ตัดภาพนะ เพราะว่าต้องไปเจอเพื่อนชีพอลแต่ตอนนี้เราจะไปเดินเล่นกันซะหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูวิวไปเรื่อยแล้วก็ฟังเสียงไปแล้วกันนะฮะ นะฮะ วันนี้บรรยากาศในเมือง Bristol นะก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นะ คือจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า เวลาเราพูดถึงมีประเด็นนิดนึงแล้วกัน นะ เวลาเราพูดถึงเอ่อประเทศ โลกที่หนึ่ง หรือว่าประเทศที่เราว่าเป็นประเทศเจริญน่ะ คือพี่คิดว่าเราต้อง ขีดเส้นให้ชัดก่อน ว่าแบบว่าเออมันไม่ใช่ว่าเป็นประเทศที่เจริญแล้วมันจะไม่มีปัญหานึกออกปะไม่ใช่ว่าออกไปแล้วแบบโอ้ยเจอแต่พื้นที่สีเขียวเดินออกไปแบบเจอยอดหญ้าอากาศดีมีหงส์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ มันมีปัญหาของมันเช่นเดียวกัน คือเวลาเราบอกว่าเอ้ยประเทศโลกที่หนึ่งมันดีอย่างนู้นนี้ มันก็มีปัญหาของมันบางครั้งเนี่ยสำหรับพี่อะพี่รู้สึกว่ามันทำให้เราต้องกลับมาคิดนิดนึงว่าเฮ้ย ขนาดประเทศโลกที่หนึ่งมันมีปัญหาของมันน่ะ นึกออกไหมมันก็ยังมีมิติที่มันที่มันโอเคอะดังนั้นคือด้านไหนล่ะที่มันเป็นด้านที่โอเค ตัวอย่างเช่น สิทธิมนุษยชนหรือเปล่า หรือว่าแบบเนี่ยสิทธิของแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส นึกออกไหมหรือว่าอีกหลาย ๆ ด้านอะที่มันที่มัน progressive ขึ้นแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยก็ลองดูว่าเออเราอยากจะไป direction นั้นไหมอะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่มีปัญหา มันไม่ใช่ว่าโอ๊ยเป็นประเทศโลกที่หนึ่งแล้วแบบโอ๊ยเป็นยูโทเปียหรืออะไรเงี้ยไม่นะ ไม่ใช่ มันมีปัญหาของมัน แล้วก็ลองคิดง่ายๆแล้วกันว่าขนาดถ้ามันเป็นปัญหาเหล่าเนี้ย มันยังมีในประเทศที่มันประเทศเจริญแล้วเลย แล้วถ้าเป็นประเทศกำลังพัฒนา บางปัญหา มันจะแย่เลวร้ายแค่ไหนอะ get ไหมอุ๊ย เปลี่ยนนิดนึงแล้วกันนะฮะ แต่ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่แสงของเรา นะฮะดังนั้นนั่นแหละคุยกันให้ชัด คุยกันให้ชัดนะฮะคือจะข้ามถนนประเด็นก็เลยตัดไปเลย ก็อยากจะขีดเส้นใต้นิดนึงนะฮะว่าคนถามมาเยอะจริงๆนะว่าเอ้ยแบบเวลาแบบมาที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกประเด็นเรื่องแบบ homophobia เนาะ transphobia racism เอ่อ misogyny นึกออกปะ discrimination sexism ต่างๆ มันมีหรือเปล่ามี มียังมีอยู่นะฮะแล้วก็การต่อสู้กันนะของของแบบฝ่ายที่เป็นแบบซ้ายขวาเนี่ยในเชิงความคิดก็ยังมีอยู่โหการเมืองที่นี่ก็แบบว่าฟาดฟันกันสุดฤทธิ์นะดังนั้นก็เป็นเรื่องปกติมากๆดังนั้นขีดขีดเส้นใต้รอบที่ร้าน นะก่อนจะพาไปดูวิวว่าไม่ใช่ว่าประเทศเจริญแล้วแบบทุกอย่างมันจะมันจะแบบว่าโอ้โหดีไปหมดเป็นสังคมอุดมคติไม่ใช่นะแต่ว่าในมิติต่างๆที่มันดีก็ต้องยอมรับอ่ะด้านสิทธิมนุษยชนเอ่ยที่มันดีกว่า เนาะสิทธิของแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส อันนี้พี่พูดตรงที่มันดีกว่าหรืออะไรเงี้ยอะไรพวกเนี้ย ก็ต้องยอมรับไงว่าเนี่ย ขนาด ยู เค เองเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ย มันดีแล้วใช่ไหมสำหรับพี่นะที่ที่เรามาจากประเทศไทยแต่พอตัว เอ่อเอาสิ่งที่มีที่นี่ไปเทียบกับประเทศอื่นในยุโรป มันก็อาจจะยังไม่ได้ดีก็ได้มันก็ต้องดีขึ้น ไปได้อีกอะประมาณนั้นน่ะนะฮะดังนั้นฝากไว้ให้คิดแค่นี้ค่ะไม่งั้นก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะพูดเลยนะว่าแบบว่าโอ๊ยที่นั่นก็มีปัญหานู่นนี่ใช่มีหมดอาชญากรรมก็ยังมีอยู่นะฮะปัญหาต่างๆก็ยังมีอยู่นะฮะ poverty ความยากจนก็ยังมีอยู่นะฮะช่องว่าง เอ่อทางสังคมใดๆมันก็ยังมีอยู่นะฮะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาก็ต้องแก้ไขกันไปใช้ระยะเวลากันไปอีกนานแสนนานนั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าอยากให้แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแบบประเทศเรามันดีขึ้นในหลายๆมิติอะไรเงี้ยมันก็ควรจะต้องเปรียบเทียบกับสิ่งที่ประเทศที่ เอ่อเจริญแล้วทำได้ดี หรือเปล่า นะฮะแล้วอะไรที่ เอ่อประเทศไทยเราทำได้ดีอยู่แล้วดีแล้วค่ะอะไรที่ดีอยู่แล้วดีแล้วเลยค่ะดีแล้วเลย ดีแล้วเลยค่ะแต่ด้านที่ยังทำได้ไม่ดีก็นั่นแหละค่ะก็ช่วยๆกัน นะฮะผลักดันกันต่อไปแต่ตอนนี้ตอนนี้นะฮะตอนนี้ตัดภาพดูวิว อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ ของ Bristol หรือเปล่าใครที่เป็นชาว Bristol มาเม้นหน่อย อันนั้นเป็นร้าน อาหารบุฟเฟ่ที่ใหญ่นะฮะ ซาซาบาซาเนี่ย ใหญ่มากใหญ่มากน่าจะเป็นร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุด ใน ยู เค แล้วนะฮะ ถ้าข้อมูลผิด เอ่อต้องขออภัยแต่ว่าอันนี้ Google มานะฮะแล้วก็เอ่อนักเรียนทำงานอยู่ในร้านนั้นด้วยนะฮะเสิร์ฟอยู่ในร้านนั้นก็บอกว่าร้านใหญ่มากนะฮะคนแบบเยอะมากๆเลยเดินข้ามสะพานนิดนึงนะฮะหวังว่าวันนี้ภาพสวยๆนะฮะ แล้วก็ อากาศดีๆที่นี่จะทำให้นะฮะชาว vlog ขิงข่าของเรา อารมณ์ดีขึ้นนิดนึงนะฮะอารมณ์ดีขึ้นประมาณห้านาทีหรือสองวิ ดิฉันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ฉันอยู่ที่ไหนไม่รู้ฉันเดินเล่นอยู่ แต่นี่ ชอบมากชอบมาก เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนไปก่อนจะให้เห็น เดี๋ยวนะฮะ หลบคนนิดนึง นี่ นี่ ดูมีความเข้าไปแล้วเป็นสายรุ้ง นะ มันคืออะไร art แหละ คุณเพื่อนลูก เอ้ย เพื่อนลูกอะไร ลูกเพื่อน เพื่อนลูกอะไร ลูกเพื่อน ตื่นเต้นกับทุกอย่าง ชอบมากนางเนี่ย ลูกเพื่อนนางตื่นเต้นกับทุกอย่าง เจอลูกบอลแล้วแบบลูกบอลอย่างเงี้ย ชอบมาก ฉันอยากเป็นเด็กอีกครั้ง มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น คุณเห็นไหม คุณเดาซิมันคืออะไร คุณคะ นี่ นา นางคือ the energy tree นี่ คุณ ออกแบบแล้วก็สร้างโดยชาว Bristol นะคะ เนี่ยบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์นะคะที่แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นที่เร่งด่วนนะคะที่เราต้องหาทางออกนะฮะให้กับ climate change crisis นะฮะวิกฤตภาวะโลกรวนนะ นี่ และที่พีคคือชาร์จได้ ชาร์จมือถือได้คุณนะ โดยการใช้เดี๋ยวก่อนนะ the charging points น่าจะอยู่ตรงแถวนี้ปะนี่ คุณ ชาร์จมือถือ ชาร์จมือถือ Amazing amazing คุณ นี่ อันนี้ นี่ที่ Bristol อันนี้ที่ลอนดอนไม่รู้มีหรือเปล่านะฮะ ยังไม่เคยเจอแต่ Bristol นี่ นี่ The Energy Tree นะฮะ นี่ให้ดูนะคุณ พี่ปิด vlog แล้วนะ ก็วันนี้นะฮะลาแล้วนะฮะจากอ่า Bristol นะฮะใครก็ตามที่มาอังกฤษนะ ก็แนะนำเลยถ้ามีเวลานะฮะอีกหนึ่งเมืองที่พี่คิดว่ามาแล้วคุณจะชอบมากๆก็คือ Bristol นะฮะลองดูนะฮะลองดูลองดูลองนะวันนี้ใครดูจบก็พิมพ์กุ๊กกูมาหน่อยค่ะ แค่นี้นะคะทุกคน bye ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ